สวัสดีครับ มาพบกับผมเวลาทศรัสมิ์ วันนี้ผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับ กฎการเอาชีวิตรอดในป่า 10 ข้อมาเล่าให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมและรับฟังกันครับ โดยเรื่องราวเรื่องนี้นะครับ เป็นเรื่องราวของนักเดินทางคนหนึ่ง ซึ่งเขานั้นเป็นคนที่ชอบเดินป่ามากๆเลยครับ แล้ววันหนึ่งเขาได้ไปเดินป่าที่ป่าแห่งนี้ ซึ่ง ป่าแห่งนี้นั้นไม่เหมือนป่าที่อื่นนะครับ ป่าแห่งนี้นั้น ต้องปฏิบัติตามกฎ อย่างเคร่งครัด ห้ามฝ่าฝืน เป็นจำนวน 10 ข้อนั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมและรับฟังกัน ผมขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามารับชมและรับฟังกันได้เลย สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมชื่อว่าบิว เป็นคนที่รักในการกางเต็นท์เดินทางท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก ผมมีอายุ 20 ปี และออกเดินทางท่องเที่ยวไปเรื่อย ไม่ได้นับว่าเคยไปจังหวัดไหนบ้าง แต่ถ้าจะให้นับว่าไปมาแล้วกี่จังหวัด ก็คงสักประมาณ 20 จังหวัดนี่แหละครับ ซึ่งในตอนนี้ผมก็อยากเข้าป่า เดินป่า นอนในป่า มันคงสนุกดีมากแน่ๆ แต่ว่าผมนั้นอยากเข้าป่าคนเดียว ตามจริงผมก็ไม่ค่อยอยากไปเดินป่าคนเดียวหรอกครับ แต่ว่า ผมชวนเพื่อนที่มีน้อยนิดของผม เพื่อนผมก็ต่างพากันปฏิเสธผมทั้งหมด ไม่มีใครกล้ามากับผมสักคน ผมจึงตัดสินใจว่า ไปคนเดียวนั่นแหละ ถ้ารอแต่เพื่อน คงไม่มีวันที่จะได้ทำตามสิ่งที่อยากทำ ตอนแรก ผมก็หวั่นใจอยู่ว่าจะไปคนเดียวมันจะดีหรอ จะไม่เหงาหรอ พอคิดดูดีๆแล้ว ตอนไปเที่ยวส่วนมาก ผมก็ไปเที่ยวคนเดียว ส่วนน้อยมากๆที่จะมีเพื่อนไปด้วย ส่วนเรื่องเหงาน่ะ แน่นอน มันเหงาอยู่แล้ว เพราะมนุษย์เราเป็นสัตว์สังคม แต่ไม่เป็นไรหรอก ถ้าเหงาค่อยร้องเพลงแก้เหงาเอาละกัน ไม่ต้องไปคิดอะไรมากมาย เมื่อผมตัดสินใจได้แล้ว ผมก็ค้นหาสถานที่ที่ไม่เป็นที่รู้จักจากนักท่องเที่ยว เพราะว่าผมอยากเดินป่าจริงๆ ไม่ใช่ป่าที่เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติตามอุทยานต่างๆ ผมอยากสัมผัสกับธรรมชาติของจริง ผมก็ค้นหาอยู่นาน ผมก็ไม่เจอป่าที่ผมต้องการสักที ก็มันเป็นป่าลับ เลยไม่มีใครรู้จักนะครับ แต่แล้วจู่ๆผมก็ได้มีความทรงจำผุดขึ้นมา ความทรงจำนั้นก็คือ ป่าระหว่างทางไปเชียงคาน ซึ่ง ป่านั้นก็คือป่าข้างทางที่อยู่ในอำเภอท่าลี่จังหวัดเลย และสิ่งที่น่าดีใจนั่นก็คือ ป่าแห่งนี้เป็นป่าจริงๆ ไม่ใช่เส้นทางศึกษาธรรมชาติแบบที่อื่น ผมได้คิดสักพัก จากนั้นผมก็ได้เริ่มเก็บเงิน เพราะการเดินป่าครั้งนี้ผมต้องใช้ เต็นท์ ถุงนอน กาวชีท แผ่นปูรองนอน หม้อสนาม ไฟแช็ก กระเป๋าเป้ใบใหญ่ power bank มาม่า ปลากระป๋อง และอีกหลายอย่าง คงเป็นเงินจำนวนหลายบาทแน่ๆ เมื่อถึงเวลาที่ผมได้ซื้อสิ่งของทุกอย่างครบแล้ว ก็ใช้เวลานานพอสมควรกว่าจะสะสมสิ่งของที่อยากได้ครบ เมื่อของทุกอย่างครบแล้ว ผมก็ไม่รอช้ารีบเก็บข้าวของเตรียมตัวพรุ่งนี้เช้าผมจะออกเดินทางไปท่าลี่ เมื่อถึงรุ่งเช้าผมก็ได้ออกเดินทาง ก่อนออกเดินทางผมก็ไม่ได้บอกใคร เพราะว่าผมเช่าห้องพักอยู่คนเดียว หอพักที่ผมอยู่ก็อยู่จังหวัดขอนแก่น ซึ่งก็ไกลจากอำเภอท่าลี่อยู่พอสมควร ผมเลยขับรถอย่างรวดเร็ว เพื่อจะได้ไม่เสียเวลา สำหรับผมเวลาแค่1 นาทีก็สำคัญมากแล้ว ผมเป็นคนที่ใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุด เมื่อผมเดินทางขับรถเข้าเขตจังหวัดอุดรธานี ผมก็แวะเติมน้ำมัน และแวะซื้อมาม่าปลากระป๋องของกินตอนเข้าป่า ผมก็ซื้อมาเยอะอยู่พอสมควร โดยเฉพาะลูกอม เพราะว่าผมนั้นเป็นคนติดหวานมากๆ เมื่อซื้อของกินเสร็จ ผมก็รีบขับรถเดินทางต่อในทันที เวลาประมาณบ่ายโมง ผมก็ได้เดินทางมาถึงป่าที่อำเภอท่าลี่ แต่ว่า แถวนั้นไม่มีบ้านคนเลย ที่ผมพอจำได้ก็คือ จะมีชุมชนที่ห่างออกไปน่าจะสักประมาณ 10 กิโลเมตร ซึ่งก็สามารถเดินมาที่ป่าที่ผมตั้งใจจะไปเดินอยู่ ผมเลยได้เดินทางไปยังชุมชนที่ผมจำได้ ขับมาสักพักในใจก็คิดว่า ถ้าไม่เจอจะทำยังไง แล้วถ้าเจอแล้วจะจอดรถไว้ที่ไหน ผมก็คิดไปขับรถไป ประมาณสัก10 นาทีนี่แหละครับ ผมก็ขับมาถึงชุมชน ซึ่งชุมชนนี้เป็นชุมชนเล็กๆ มีคนอาศัยไม่น่าจะถึง100 คน ผมขับรถเข้ามาในชุมชนนี้ แล้วสายตาของผมก็หันไปมองกับบ้านไม้2 ชั้น ซึ่ง บ้านหลังนั้นเป็นบ้านของผู้ใหญ่บ้าน ผมจึงมีความคิดว่า งั้นเราก็ขอจอดรถที่บ้านของผู้ใหญ่บ้าน และให้เงินแกเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นค่าจอดรถแล้วกัน เราคงอยู่ในป่าไม่เกิน2 วันหรอก เพราะนี่ก็เป็นครั้งแรกที่จะมานอนในป่าคนเดียว พอผมคิดเสร็จ ผมก็เลยได้ตะโกนหาผู้ใหญ่บ้าน สักพัก ผู้ใหญ่บ้านแกก็เดินออกมาจากในบ้าน แกเดินออกมาพร้อมพูดว่า มีอะไรหรอครับ ตะโกนซะดังลั่นเลย ผมก็ได้ขอโทษแกไปที่ผมตะโกนเสียงดังลั่นบ้าน ผู้ใหญ่บ้านแกอายุน่าจะสักประมาณ60 ปีนี่แหละครับ แกยังดูแข็งแรงอยู่เลย ผมเลยถามแกว่า ผู้ใหญ่ครับ ผมขอจอดรถไว้ที่บ้านผู้ใหญ่ได้ไหมครับ เพราะว่าผมจะไปเดินป่าห่างจากที่นี่10 โล ที่นั่นไม่มีบ้านคนเลย ผมถึงได้เดินทางมาที่นี่ แล้วเจอบ้านผู้ใหญ่พอดี เมื่อผู้ใหญ่ได้ฟัง ผู้ใหญ่ก็ทำหน้างง แล้วตอบกลับมาว่า ไอ้หนุ่ม เป็นคนมาจากไหนกัน ป่าแถวนี้ไม่มีใครเขาเดินป่ากันหรอก เอ็งนี่แปลกคนมากเลยนะ ป่าแถวนี้ตอนกลางคืนน่ากลัวมากเลยนะ เอ็งจะเดินจริงเหรอวะพ่อหนุ่ม ผมตอบกลับว่า ครับ ผมจะเดิน ผมอยากลองเดินป่าแบบคนเดียวนะครับ มันน่าสนุกดีครับ พอผู้ใหญ่ได้ยินดังนั้น เลยบอกว่า เออ ไอ้นี่มันใจกล้าดีว่ะ มามา จอดในบ้านได้เลย ไม่คิดเงินหรอก เมื่อผู้ใหญ่พูดแบบนี้ ผมก็ขอบคุณ แล้วได้ขับรถเข้ามาจอดในบ้านของผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลย ที่ไม่คิดเงินค่าจอด จู่ๆผู้ใหญ่แกก็เดินเข้าบ้าน แล้วเดินออกมาพร้อมแผ่นกระดาษแผ่นหนึ่ง แล้วผู้ใหญ่แกก็บอกว่า ถ้าเองจะเดินป่า เองอ่านกฎในกระดาษแผ่นนี้ แล้วเองก็ทำตามกฎ อย่าฝ่าฝืนเด็ดขาด ถ้าเองอยากอยู่ในป่าอย่างสบาย จากนั้นผู้ใหญ่ก็ยื่นแผ่นกระดาษมาให้กับผม ผมก็เลยหยิบแผ่นกระดาษ แล้วได้อ่านกฎในกระดาษแผ่นนั้น โดยกฎได้เขียนไว้ว่า กฎในการเอาชีวิตรอดในป่า 10 ข้อ ข้อ 1 ให้จุดธูปบอกเจ้าป่าเจ้าเขาว่า ขออนุญาตเดินทางเข้าไปในป่า เจ้าป่าเจ้าเขาได้โปรดเปิดทางให้กับข้าพเจ้าได้เดินทางในป่าอย่างปลอดภัย และถ้าจะพักค้างคืนในป่าให้กล่าวว่า ท่านเจ้าป่าเจ้าเขา ข้าพเจ้าขออนุญาตค้างคืนในป่าด้วยนะท่าน โดยการจุดธูปนั้นจะต้องจุดธูป9 ดอก ข้อ 2 เมื่อได้ก้าวเท้าเข้ามาในป่าแล้ว ให้ระวังตัว หมั่นสังเกตตามพื้นดิน ว่ามีเครือเขาหลงหรือไม่ ถ้ามีอย่าไปเหยียบโดยเด็ดขาด เพราะว่าเครือเขาหลงเป็นเส้นผมของนางไม้ เมื่อได้ไปเหยียบเครือเขาหลงเข้า ก็เท่ากับว่าได้ไปเหยียบเส้นผมของนางไม้ ทำให้นางไม้ไม่พอใจ จึงลงโทษคุณให้หลงอยู่ในป่าแห่งนี้ ข้อ 3 ห้ามคุณล่าสัตว์ใหญ่อย่างเช่น กวาง เสือ ช้าง ควายป่า วัวป่า เพราะสัตว์ใหญ่เป็นสิ่งที่เจ้าป่าเจ้าเขานั้นท่านได้รักและหวงแหนเป็นอย่างมาก ถ้าคุณไม่อยากโดนเจ้าป่าเจ้าเขาลงโทษ คุณก็อย่าล่าสัตว์ใหญ่ แต่สัตว์เล็กอย่างเช่น นก หนู กระรอก กระแต คุณสามารถล่าประทังชีวิตได้ ถ้าคุณนั้นหิว แต่ถ้าคุณไม่หิวแล้วล่าเล่นๆ คุณจะโดนเตือน ข้อ 4 ไม่ว่าคุณจะเอาเต็นท์เพื่อมานอนอยู่ในป่า แต่เราไม่อยากให้คุณกางเต็นท์ที่พื้นดิน เราแนะนำให้คุณนอนบนต้นไม้ เพราะที่พื้นดินจะมีแมลงมีพิษ งูมีพิษ ตัวทาก แต่สัตว์พวกนี้มันไม่ได้น่ากลัวเท่ากับผีป่า ผีกองกอย ผีพวกนี้ถ้ามันเจอคุณนอนอยู่ข้างล่าง มันจะดูดเลือดคุณ แต่ถ้าคุณโชคร้าย ผีพวกนี้จะลากคุณเข้าไปที่รังของมัน และมันจะกัดกินคุณอย่างน่าสยดสยอง ข้อ 5 ห้ามคุณตัดต้นไม้ใหญ่ เพราะว่าต้นไม้ใหญ่ทุกต้นล้วนแล้วแต่มีรุกขเทวดา นางไม้สิงสถิตอยู่ทุกต้น ถ้าคุณฝ่าฝืน ชีวิตของคุณจะตกอยู่ในอันตรายทันที แม้แต่เจ้าป่าเจ้าเขาก็ไม่สามารถช่วยคุณได้ ดังนั้นให้คุณทำตามกฎดีกว่า ข้อ 6 ในตอนกลางคืน ถ้าคุณได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ให้คุณทำเป็นไม่ได้ยิน และห้ามคุณไปหาเสียงนั้น เพราะนั่นไม่ใช่เสียงร้องของคน แต่เป็นเสียงร้องของเสือสมิง มันกำลังหลอกล่อให้คนเข้าไปหามัน เพื่อจะได้จับคนกินเป็นอาหารอันโอชะของมัน นานๆทีจะมีคนเข้ามาในป่าแห่งนี้ ดังนั้นคนจึงเป็นอาหารสุดพิเศษของเสือสมิง ถ้ามันเจอคุณแล้วก็ มันไม่มีทางที่จะยอมปล่อยคุณไปง่ายๆ ถ้าคุณโดนเสือสมิงไล่ คุณเตรียมใจไว้เลย คุณไม่รอดแน่ ข้อ 7 ถ้าคุณเห็นผู้ชายหรือไม่ก็ผู้หญิงเดินผ่านหน้าของคุณไป คุณไม่ต้องตกใจหรือทักทาย และอย่าวิ่งตาม นั่นไม่ใช่คน แต่เป็นผีป่าแห่งนี้ แต่เดิม พวกผีนี้ก็เป็นคนหลงป่าที่หาทางออกจากป่าไม่เจอ พวกเขาเลยตายในป่าแห่งนี้ ถ้าผีพวกนี้เห็นคุณ ผีพวกนี้ไม่สามารถฆ่าคุณได้หรอก แต่จะตามหลอกหลอนคุณ ในบางทีผีพวกนี้ก็สามารถตามไปหลอกคุณถึงที่บ้านได้ ถ้าคุณโดนผีป่าหลอก ให้คุณสวดมนต์แผ่เมตตาให้พวกมันซะ เมื่อแผ่เมตตาเสร็จแล้ว ผีพวกนี้จะไม่ตามมาหลอกหลอนคุณอีกต่อไป ข้อ 8 ป่าแห่งนี้ นั้นเป็นศูนย์รวมของบรรดาสิ่งลึกลับผีสางนางไม้ต่างๆ ถ้าคุณจะขับถ่ายของเสีย ให้คุณยกมือไหว้ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางว่า ขอขับถ่ายของเสียหน่อยนะครับ เจ้าที่เจ้าทาง ถ้าคุณจะตัดกิ่งไม้ หรือคุณจะทำอะไร ก็ขอให้คุณนั้นยกมือไหว้ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางก่อนเสมอ แล้วคุณจะอยู่ในป่าแห่งนี้ได้อย่างสบาย ไม่โดนสิ่งลึกลับรบกวน และคุณนั้นก็ต้องระวังคำพูดของตัวเองด้วย คุณต้องให้เกียรติป่าแห่งนี้ และให้เกียรติเจ้าป่าเจ้าเขาและนางไม้ ห้ามคุณพูดจาลบหลู่เด็ดขาด ข้อ 9 ถ้าคุณนั้นมองไปเห็นพระธุดงค์ในตอนกลางวัน ให้คุณรีบไปกราบและทักทายท่าน ก่อนที่ท่านจะเดินหายไปจากสายตาของคุณ ท่านจะถามคุณ ก็ให้คุณตอบท่านไป แล้วท่านจะให้เครื่องรางศักดิ์สิทธิ์กับคุณ ให้คุณกราบขอบคุณท่านไป แล้วจากนั้นพระท่านจะถามว่ามีข้าวกินไหม และท่านจะยื่นอาหารห่อใบตองมาให้คุณ คุณเลือกว่าจะรับหรือไม่รับก็ได้ หลังจากนั้นพระท่านจะขอตัวเดินทางธุดงค์ต่อ แต่ถ้าคุณนั้นเจอพระธุดงค์ในตอนกลางคืน ห้ามคุณไปหาเด็ดขาด ให้คุณทำตัวให้เงียบที่สุด เวลานี้คุณคงทำตามกฎข้อที่ 4 นั่นก็คือ นอนบนต้นไม้ ถ้าคุณเห็นพระ แต่พระไม่เห็นคุณ นั่นก็คือคุณต้องคอยมองดูอย่างเงียบๆ เมื่อพระไปแล้ว คุณถึงทำตัวปกติได้ แต่ถ้าพระมองเห็นคุณแล้วก็ พระจะพยายามร้องขอให้คุณลงไปหาข้างล่าง พระจะทำทุกทางเพื่อให้คุณลงมาข้างล่าง คุณอย่าใจอ่อนเด็ดขาด ถ้าคุณลงไปคุณไม่รอดแน่ เพราะนั่นคือเสือสมิงแปลงกายมาเป็นพระ มันจะร้องขอให้คุณลงไปหามันทั้งคืน แต่มันขึ้นมาหาคุณไม่ได้หรอก เพราะมันปีนต้นไม้ไม่เป็น ถ้ามันร้องขออ้อนวอนคุณจนคุณรำคาญ ให้คุณจุดไฟแล้วโยนไฟลงไป จากนั้นมันจะวิ่งหนีไป เพราะเสือสมิงมันกลัวไฟเป็นอย่างมาก แต่ถึงมันไปแล้ว คุณก็ห้ามลงจากต้นไม้ในตอนกลางคืนเด็ดขาด เพราะข้างล่างตอนกลางคืนมันอันตรายเป็นอย่างมาก ข้อ 10 นี่เป็นข้อสุดท้ายแล้วนะครับ เมื่อคุณเดินไปแล้วคุณดันหิวน้ำขึ้นมา คุณคงเดินไปหาแหล่งน้ำที่สะอาดพอที่คุณจะดื่มได้ เพื่อประทังความกระหายน้ำของคุณ ถ้าคุณเดินไปเรื่อยๆ แล้วคุณได้ยินเสียงน้ำตก คุณคงดีใจมากๆแน่นอน แต่ห้ามคุณไปที่น้ำตกเด็ดขาด เพราะที่น้ำตกนั่นมีผีพรายที่น่ากลัวได้สิงสถิตอยู่ที่น้ำตก ถ้าคุณเข้าไปมันจะกระโดดจากน้ำขึ้นมาลากคุณลงน้ำ เพื่อไปเป็นตัวตายตัวแทนของมัน ถ้าคุณเข้าไปคุณไม่รอดแน่ เพราะพละกำลังมันมีมากกว่าคุณหลายเท่า ถ้าคุณหิวน้ำมากๆ เราแนะนำให้คุณเดินไปทางทิศเหนือ เมื่อคุณเจอกับต้นสักทองต้นใหญ่ คุณเดินไปไม่นานหรอก คุณจะเจอกับลำธารเล็กๆ ที่นั่นน้ำจะใสมาก สามารถที่จะดื่มได้ และลำธารนั้นมีปลาอยู่ ถ้าคุณหิว คุณก็สามารถจับปลาได้ ลำธารแห่งนี้น้ำไม่ลึก ไม่ต้องกลัวว่าจะมีผีพราย ไม่มีผีพรายแน่นอน แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับกฎทั้ง 10 ข้อในการเอาชีวิตรอดอยู่ในป่า ส่วนเรื่องนี้มันยังไม่จบนะครับ รอฟัง EP 2 ที่คลิปถัดไปได้เลย สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอพักเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าความยาวคลิปมันจะยาวเกินไป ไว้ท่านผู้ชมค่อยมาชม EP 2 ในคลิปถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ